เรามีแฟนเพจ Facebook แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย
โอเคต่อไปเราจะเอาน้องสมศรีไปเล่นกัน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวธิดาพร คาวเกลือง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตน์อายุ23 ปีแล้ว
ชุดสีชมพูฟรุ้งฟริ้งจัง คุมโทนกระเป๋าสักหน่อยไปได้เวลาออกโรงส่งมินิฮาร์ทไปหนึ่งทีฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อุ๊ยเจอหมวก เอ๊ะเดี๋ยวนะ เวรกรรมไม่ซ่อนหมวกเหรอ อือหือสมศรีฉันนึกว่าอยู่กลางสนามรบ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เอานั้นมันคนยิงยิงยิง เพื่อนจัดการเรียบร้อยเป็นกล่องไปเรียบร้อยฮะผู้ใดยิงฉัน อ้าวยิงและนี่เลยปล่อยให้สมศรียิงท้องฟ้าได้ไงเอาไอวอลใครเจาะเจาะเจาะผู้บ่าวสุดหล่อมาให้ยิงซะดีๆ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ปังปังปังอ้าวไม่ตาย ผู้บ่าววับได้ ในทีมฉันมีผู้บ่าวหงอคงไหนไหนลองไปนั่งข้างๆซิ
สวัสดีครับ
อ้าวเดินหนีน้องสมศรีทำไม โถเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวด้านบนมีประเด็นไหนใครยิงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวนเจ็บเด้อหลบก่อนมาดักยิงยิงยิงตายละเพื่อนฉันล้มไม่ได้ความเข้าประชิดเลย เรียบร้อยฮะสมศรีอัดตัวโนหนึ่ง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับน้องสมศรี ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อื่นๆเกี่ยวกับ Free Fire ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะคะ